สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสุมองสุบอดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาปะสองแม่ลูกคือเก้าสบายดีแม่
สบายดี
<laughs> เก็บหมากก้อพี่น้อง มาเก็บหมากก้อภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นเกาลัดเนาะแม่ตาฮู้แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจนำมันนะ ที่ว่าเพิ่นนั่นนะบอกซื้อเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเกาลัดว่าซั่นมะเกาลัด แม่ตาก็ฮู้ซื้อแหละภาษาไทยบัดนี้พี่น้องสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เขาเจ้ามาเก็บแหละยังเหลือแต่หน่วยน้อยต้นใดมากใหญ่นะเขาเจ้าเก็บเบิดแล้วพี่น้องหน่วยใด ต้นใดหน่วยใหญ่ยังเหลือแต่ต้นหน่วยน้อยๆแหละเขาก็เก็บเอาเนาะ นี่สิให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่มันเขาเจ้าเอาไปเบิดแหละเหลือตาเขาเจ้าดำเล็กดำน้อยนี่เขาก็เก็บ จะบอกหน่วยน้อยหันมันมีพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ เห็นบ่ หน่วยน้อยๆนี่ หน่วยน้อยก็เต็มอยู่ดอกพี่น้องหน่วยตึงอยู่ หน่วยใหญ่ต้นนี้มันมากน้อยนะเขาเจ้าก็เลยบอกเก็บพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ก็มีหลายอยู่นี่อืเขาเจ้าหาเก็บอืมเขาเจ้าเก็บเอาแต่หน่วยใหญ่มันต้นใดมากใหญ่เขาเจ้าเก็บไปเบิด เหลือตาเขาเจ้าก็ได้อยู่แต่ก็บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ย เกาลัดเนาะพี่น้องเนาะซื้อแม่ตาก็ฮู้ซื้อแหละบัดนี้ภาษาไทย ภาษาลาวก็เป็นหมักกอพี่น้องเอ้ย เห็นว่ามันหลายอยู่รถเขาเจ้าก็เหยียบน้ำพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันหลายหลายกับโบจักสิเก็บไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เลือกเอาหน่วยเต็มเต็มแบบสิหนาพี่น้อง เลือกเอาหน่วยมันเต็มเต็ม นี่ใบมันก็ล้นมันได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ใบมันกระปกน้ำ อืม นี่ หน่วยน้อยพี่น้องเอ้ยตัวนี้มันก็เลยยังได้คันหน่วยใหญ่เขาเจ้าไปเบิดแหละ อืม อืม หน่วยน้อยก็เก็บเนาะสงสัยเขาเจ้าเก็บไปขายบ่มันค่อยอัน เขาเจ้าค่อยเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องบ่ นี่ ของแม่
บ่หน่วยน้อยเขาเจ้าบ่กิน
อืม
เขาจะกินแต่หน่วยใหญ่
อืม
เอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนี่ยมันกินเบิด
อ๋อ ว่าแต่มันกินได้เนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม อืมสิวินหัวน้ำตาเลยเนาะ อืม เห็นบ่พี่น้องเอ้ย กาบมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องกาบมาเกาะเห็นบ่ เกาะลัดเนาะ อืม อืม น้อยๆพี่น้องเอ้ยน้อยๆน้อยๆน้อยๆอืม ย่างเข้าไปทางในเบิ่งบ่แม่ ไปเก็บทางในเบิ่งบ่
ก็เข้าไปดอกดินเพิ่น
บ่พุ่นนะบ่อนเฮาเก็บผ่านมาพุ่นนะพุ่น กกมันหน่วยใหญ่ได้ไปเบิ่งอยู่แถวนั้น
ไปพุ่นนะ
อืมคันว่าเพิ่นเก็บเบิดแล้วเฮาก็เล็มเอาหน่วยน้อยนี่ละ คันว่าเขาเจ้าเก็บนี่ปะเฮาเบิดแล้วก็ได้
แน่นอนเขาเจ้าเก็บอยู่แล้วแต่ว่าคันน้อยๆเขาเจ้าบ่เอา
อืมเขา อืมเขาเจ้าเก็บไปขายแม่ตาคือว่าคันซันเขาเจ้าบอกเบิดดอกพี่น้องอันนี้เขาเจ้าเก็บเกลี้ยงอีหลีหน่วยใหญ่นะหรือว่าเขาเจ้าเก็บไปไว้กินดดแบบแม่ตานี่บ่ อืม มันบอกกะมันพี่น้องบ่ หล่นเต็มอยู่บ่ แม่ว่าหลังหน่วยก็มันเน่าน้ำปอกไปทางในมันเน่าพี่น้องเอ้ย มันมีแมงกินเพิ่นว่ามีหนอน อืม อืม นั่นแหละพี่น้อง อืม เอากระตาเอาล้อมาคักแน่ว่าสุดก่อนให้มันนักแม่ตาหิ้วไปบ่ไหว ไปย่างเข้าไปเบิ่งต้นใหญ่ เอ้ามันไผเนาะบัดนี้ อืมอืม มันบอกพี่น้องทางย่างมากับพุ่นละ แม่ตาก็ว่าสิมาเก็บแต่ดดละพี่น้องเอ้ยมันหักบ่ได้มาคาเวียกเฮาก็ได้เนาะบัดมาแล้วเขาจะมาเลือกเอาเบิดหน่วยใหญ่ยังเหลือแต่หน่วยน้อยแหละจักสิได้บ่ไปพุ่นก็ได้ เข้าไปทางในอีกก็มีต้นมีหลายต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าย่านบ่ทันเขาเจ้าดอก
เจ้าบ่เก็บพะนะแดงจึ้งๆนะสิตากหลาย
อืม ยังเหลือแต่กาบมัน มากมันเขาเจ้าเอาเบิดละ จะเป็นเก็บคักเก็บแน่เนาะ จนเกลี้ยงเขาเจ้าเก็บก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาไม้เขี่ยเอาคักบ่คักกะ สงสัยเขาเจ้าเก็บไปขาย ธรรมดาฝรั่งเขาเจ้าบ่เอาหลายดอกเขาเจ้าบ่กินหลายเขาเจ้าบ่เก็บหลายได้ อืมนี่เขาจะเอาไปขายตลาดกลางเป็ดนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดตลาดแบบบ้านเฮา ตลาดกลางเป็ดไปขายผักขายหญ้าเขาเจ้าหนนะ ขายของอยู่ของกินคือเฮาแหละ วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็ไปขาย อืม ปุ่นแกะล้อมาคักแน่บัดสุดโกดหันมาเพราะว่านักไม่ตาหิ้วไปบ่ไหว ได้ประมาณหกโลนี่แหละตอนนั้นก็ได้ หกโลกับบันนี้ก็สองแม่ลูกเนาะ แม่ตาก็เอาถุงเดียวนั่นดอกเอาให้แม่ มาให้เฮ็ดเป็นถุงก็ได้เปาะกาบแล้วก็ได้หก นงได้ห้าแม่ตาเอาถุงนึงจงไว้ให้แม่ สามถุงกะคั่วกินน้ำกันได้กะถุงนึงเนาะแม่ตาก็เอามือถุงนึง กะมันนี่กะ มัน อยากมาเก็บไว้กินดดนั่นแหละพี่น้องก็เลยพากันมาเบิ่งสองแม่ลูก จักสิได้หรือบ่ เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องสิได้หรือบ่ นะมาเก็บกันโตะพี่น้องเอ้ยเก็บมาเกาะพี่น้องจ๋า อืมแม่ตาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ละอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ได้เห็นบ่มากเห็นเด้พี่น้องบ่ลายอยู่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ เบิ่งไปช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเหลือเขาเจ้าเบาหั่นแหละแต่ว่ามากใหญ่เขาไปเบิดละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่ ยังเหลือแต่มากน้อยเขาก็เก็บเนาะพี่น้องเห็นบ่ลายอยู่คันคันคนบ่มาเก็บก่อนนะเบิ่งกาบมันพี่น้องกาบบักหลายๆ เห็นบ่นี่ แม่ตาก็สิมาเก็บพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นั่นแหละพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องเก็บโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บกันโต๊ะพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง เออแม่ตาก็บ่ได้เอามีดมา เพิ่นเอาหน่วยใหญ่เขาก็เอาหน่วยน้อยเนาะพี่น้อง แต่เอาได้เขาก็เอาพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เอาบ่ได้ก็บ่เอาหน่วยน้อยก็ได้ มากคือบ่งามว่ะมามา มากคือบ่งามว่ะ โอ้ยมากบ่งามสมพอเขาเจ้าบ่เก็บมามา มากมันเหี่ยวมากมันโวกสมพอเขาเจ้าบ่เก็บมาก มากน้อยก็น้อยน้อยมันจะเก็บ พักน้อยก็น้อยพักน้อยแน่น้อยแท้น้อยว่า
คือแก่นผัก
อืม
ไปย้อนมันยาวไปย้อนมันน้อยแน่
อืม
มันใหญ่เห็นบ่อนเป็นก็
อืม เสียดายพี่น้องเอ้ย อืม
น้อยน้อยแซ่บ
น้อยก็แซ่บแม่เพิ่นว่าหวานแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ เป็นหยัง น้อยก็แซ่บก็หวานอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่ทางในหน้ากากเต็มอยู่แต่ว่าบ่มีแกง
อืมเขาจะเอาเบิด ง่าย เรามาขามคืออันนี้ว่าเนี่ย
เก็บลายกับลายตาเห็นหู
อืม เอามาก่อนค่อยเก็บต่อ อืม น่ะมันบ่มันตกตก อืม
พูดมากไม่ต้องไปเสีย
อืม อืมก็จะดี ย่างกลับไปกลับมาก็เห็นอยู่ หน่อยน้อยๆพี่น้องเออ น้อยก็น้อยพักน้อยแน่
ก็คิดว่าเก็บกักลูกกลับขึ้นมาก็ยัง เก็บคักเลยเก็บรอบนึงเลยกลับขึ้นมาก็ยังเห็นอยู่คือเก่า
อืม หมุนไปหมุนมาก็ยังเห็นอยู่คือเก่าบ่ บ่งาม บ่น้ำมังหันหน่วยงามอยู่อยู่นี่บ่งามปานใดมา มากมันบ่ติดมันนะ
งามอยู่มันน้อย
มากมันเวบมากบ่งาม
ๆมันบ่งามก็บ่เอาติ
อืม อืม งามก็บอกเลยก็เลือกเอาหน่วยงามเนี่ย อืม โอ้ยมากงาม แม่นบ่พี่น้องแม่ต้าก็เก็บได้สำนี้แหละพี่น้องอืม ได้แต่มากน้อยมันพี่น้องเอ้ยมากใหญ่เขาเจ้าไปเบิดแหละพี่น้องแต่ว่าแม่ต้าก็สิคอยเล็มเก็บไปอยู่นี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็คอยเก็บคอยเล็มไปเนาะเห็นบ่กาบมัน เห็นบ่พี่น้อง ก็มีหลายอยู่แม่ต้าก็สิคอยเก็บคอยเล็มไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมังใหญ่เขาเจ้าเอาเบิดละ เอาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้า ท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีแม่เอ้ยอืม อืมเมื่อยแม่ก็ได้พากันมาเก็บสองแม่ลูกคือเก่าแหละพี่น้องนี่เลาะป่าเลาะดงคือเก่า ไปละพี่น้อง